พลังเสียงปอดกระเพาะกำบังลมมันต้องดี ครับ ชอบ พี่ส้ม ขออีกรอบหนึ่ง ผมเป็นคนไม่ขัดใจใครขนาดผมยังไม่ขัดสมาธิเลย พี่ขอมาผมจัดให้ทรงอย่างแบดบ๊อบเบ้
ส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย
ผมบอกเลยว่าบ๊อบบี้เนี่ยเขาได้หลายแนว แต่งเพลงก็ได้ร้องก็ดี เพราะการแต่งตัวเขาแบบแนวหีเวฟ
เฮฟวี่
เออ ผมบอกเลยฮะ อะไรเจ๊ ชอบขออีกรอบ ไม่ได้ฟัง ไม่ใช่ปัญหา ทรงอย่างแบด บ๊อบบี้
ว้าย แสบคอแล้ว
ก็เจ๊เขาของมา
เจ๊ไหนน่ะ
เจ๊เหอ
เหออะไร
เหอไปเลย ดูนั่งเฮียเจ๊ก็นั่งทันข่าวเฮียดูเรียกกูอีก
แสบคอไปหมดแล้วเจ๊
ฮะ
แสบคอ
ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงแล้วเนี่ย
สักนิดหนึ่งไม่ได้
ไม่ได้เลย
เจ๊ครับไม่มีเสียงแล้ว อะไรนะร้องได้ ให้ห้าพัน โอ้ย แล้วบอกไม่มีเสียง
อยากได้ห้าพัน
แน่ นำเรียบเชิญยิ้ม ต่อจากเยลโล่เชิญยิ้มเลยคุณผมมอบให้
พี่ไปเอานี่ก่อนไปไปรับก่อนพี่กินโชว์ด้วยพี่กินโชว์ด้วย พี่พี่กินโชว์ด้วยพี่กินโชว์ด้วย
พี่ บ๊อบบี้
พี่กินโชว์
บ๊อบบี้คอกูไม่ดี
เอ้ย
กูไม่ชอบมะพร้าว ลูกเดียวก็จะพอรับได้
เอาดิเอาดิ
เจ๊ อันนี้เอามาให้เป็นคอนเทนต์หรือนึกสนุกเนี่ยฮะ
ครับเจ๊
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม
โอ้ยเดี๋ยว เป็นไรพี่ขาไม่ดีเหรอฮะ
อะไรนะ
ขาไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่ขา
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยคอ เอ้ยเอ้ยพรุ่งนี้งานระยองบอกแคนเซิลเลยนะ กูจะออกรถขายผลไม้
ทำไมอ่ะ โอ้โห
อ่ะยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆอย่าหากูตลกมึงยืนนิ่งๆ เอางี้ดีกว่า
เร็วร้องใหม่ดิร้องใหม่ร้องใหม่
อยากจะเต้น
ร้องใหม่
อยากจะเต้นหรืออยากจะหัวเราะกับผมต่อ ฮะ อยากจะเต้นหรืออยากจะหัวเราะ ถ้าอย่างนั้นก่อนที่จะไปเต้น ผมมีให้คุณได้สนุกกับพวกเราอีกนิดหนึ่ง ใครร้องเพลงได้ออกมาเข้าแถว